สวัสดีนะครับ ก็เดี๋ยวมาต่อกันที่ EP หนึ่งจุดสี่ นะครับเนาะเดี๋ยวขอแก้อะไรนิดนึงนะครับ เหมือนคราวที่แล้วนะครับ ที่พูดถึงหน่วย เอส ไอ นะพี่ใช้คำผิดนิดนึงนะครับ น่าจะเบลอคำนี้ผิดนะไม่ใช่ standard นะต้องใช้คำว่า system นะครับ international system unit นะครับ system of unit นะ เพียงแค่นี้นะครับ แก้ตรงนี้นิดนึงนะครับแต่คำว่าหน่วย เอส ไอ ก็ใช้ เอส ไอ เหมือนเดิมนะครับ อ่ะทีนี้ มาต่อกันที่นะครับตัวอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการแปลงหน่วยเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าแปลงมุมจากองศาเป็นหน่วยเรเดียนแล้วเห็นไหมเขาให้องศามานะครับ เราจะแปลงให้มันเป็นเรเดียนนะครับ เรเดียนหรือ rad นะนี่นะครับ เหมือนเดิมนะครับทำยังไงก็ใช้เอกลักษณ์การคูณ นะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ การแปลงหน่วยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ pattern ไหนในจักรวาลใบนี้เลยนะ ในเคมีฟิสิกส์ชีวะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ใช้เอกลักษณ์การคูณหมด นะครับ ใช้หลักการเนี้ย เนาะ แต่ก็อาจจะมีคนเรียกชื่ออื่นๆ conversion factor อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเคยได้ยินเนาะนะครับอ่ะ มาต่อ สี่สิบห้า องศานะครับเนาะจะทำเป็นเรเดียนใช่ไหมครับ เราเอา สิบห้า มา ทีนี้ครับ เราอยากได้องศาไหม ไม่เนาะ ทำไมเราก็ต้องเอาองศามา ถูกไหมเอามาหารมันจะได้ตัดกัน แล้วก็เอาเรเดียนมาคูณ เพราะว่าเราอยากได้เรเดียนถูกปะองศาตัดเหลือเรเดียนเนาะ แต่ว่ากี่องศาล่ะ เท่ากับกี่เรเดียนนะครับ ก็คือ ร้อยแปดสิบ องศาเท่ากับพายเรเดียนถูกไหม นะครับ อันเนี้ยต้องจำเนาะพายเรเดียนเท่ากับ ร้อยแปดสิบ องศาที่พี่เคยให้จำใช่ปะจากคราวที่แล้ว นะครับเอออันนี้ต้องจำนิดหนึ่งนะครับ อืม ก็ทำเลขเนาะไม่มีอะไรนะครับ อะเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าสองสิบแปดนะครับยี่สิบห้าหนึ่งห้าห้าสี่อะองศาก็ตัดหมดนะครับ ก็เหลือพายส่วนสี่เรเดียน การเขียนเรเดียนเนี่ยบางทีอาจจะไม่ต้องเขียนหน่วยก็ได้นะนะครับเนาะเขียนพายส่วนสี่ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่องศาต้องมีกลมๆนี้นะอืมนะครับ อ่ะต่อ หกสิบองศา นะครับเหมือนเดิมนะครับ ไม่อยากองศาร้อยแปดสิบองศามาหารใช่ปะองศาจะได้ตัดนะครับ ข้างบนก็พายเรเดียน เพราะว่าก้อนนี้ต้องเท่ากัน มันจะได้เป็นหนึ่งถูกไหมเอกลักษณ์การคูณ นะครับ ก็พี่ก็พูดย้ำๆบ่อยๆนะครับ จะได้จำได้ว่าเออมันต้องเอกลักษณ์การคูณนะนะครับ องศาตัด ศูนย์ตัด หนึ่งหกหกสามสิบแปด ได้พายส่วนสามนะครับ อ่าบางทีพี่อาจจะไม่เขียนแรดแล้วนะนะครับนะไม่เขียนก็ได้ อืมเก้าสิบนะครับ เห็นไหม ปึ๊บ หารร้อยแปดสิบ นี่ก็พายแรด เก้าสิบหนึ่งเก้าสิบเก้าสิบสองใช่ไหมร้อยแปดสิบ เป็นพายส่วนสองนะครับ ร้อยยี่สิบ ชึบหารร้อยแปดสิบองศา นะครับข้อมูลเป็นพายแรดเหมือนเดิมองศาตัดศูนย์ ศูนย์ หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด ก็เป็นสองพายส่วนสามนะครับ ฝึกทำ เนาะฝึกทำไปเรื่อยๆนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานี่ หารหนึ่งร้อยแปดสิบองศา พายแรด อ่ะ ศาตัดหนึ่งร้อยแปดสิบตัดนะครับเหลือ พาย นะครับอ่ะสองร้อยเจ็ดสิบ หารหนึ่งร้อยแปดสิบคูณพายเรเดียนเหมือนเดิม องศาตัด เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด สามส่วนสองพายนะครับ สามร้อยหกสิบ องศา อ่ะไม่อยากได้องศาองศามาหารนะครับเอาพายมาคูณ ก็ pattern เดิมนะครับจะได้ฝึกปรือนะครับอ่ะสิบแปด หนึ่ง สิบแปด สิบแปด สอง สามสิบหก สองพาย นะครับ อ่ะสี่ร้อยห้าสิบ พายแรดหารร้อยแปดสิบ นะครับ องศาตัดศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า สอง สิบแปด ก็เป็นห้าพาย ส่วนสอง เนาะ อืม แปดร้อยสิบ นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบพายแรด เก้า สอง สิบแปดใช่ไหมเราตัดศูนย์ไปเลยก็ได้ปึ๊บปึ๊บเก้า สอง สิบแปด เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด เก้าพายส่วนสอง อ่ะเลขเริ่มแบบโอ้ยเยอะละ หนึ่งสองสี่สองนะครับเนี่ยเป็นพันองศาก็ยังได้นะครับนะอืม น้องบางคนอาจจะแบบงงตั้งแต่นี่นะสี่พี่มันเกินสามร้อยหกสิบได้ไหมได้นะทางคณิตศาสตร์คือเกินได้นะครับก็คือวงกลมเนาะสามร้อยหกสิบใช่ไหมก็วนไปอีกรอบนึงอะไรเงี้ยนะครับมันก็นับต่อไปเลยได้นะครับอืมทางคณิตศาสตร์ถือว่าได้ ไม่มีปัญหาเนาะนะครับ อ่ะ หารสามลงดูไหมเนี่ยสามสี่สิบสองสาม สามน่าจะหารลงตัวอยู่นะ สามหกสิบแปดใช่ไหมสามสี่สิบสองสามหนึ่งสามสิบสองสามสี่สิบสอง หารสามอีกสิสามสองหก สามหนึ่งสามสิบเอ็ดสามสามเก้ายี่สิบสี่ สามแปดร้อยสามสิบแปด สองสิบสองหกสิบสองหนึ่งสิบแปดสองเก้าหกจุดเก้า นะครับ คูณพาย นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ที่เหลือมันก็จะเป็นเลขแบบอันนี้แหละ <laughs> ค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องค่อยๆคิดนะครับ นะโอเคไหมตอบ จริงๆเวลาตอบใส่เครื่องหมาย sharp พวกนี้ก็ได้นะเออ จะรู้ว่าคำตอบนะนะครับ หรือบางคนอาจจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ answer นะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะโอเคก่อนตอบนะครับเออแล้วแต่ชอบ แต่พี่ชอบอย่างนี้เพราะว่าง่ายดีนะครับ sharp นะฮะ แต่บางข้อพี่อาจจะขอใช้เครื่องเลขแล้วนะตัวเลขพวกนี้นะครับนะเริ่มเยอะๆอันไหนแบบพอคำนวณได้โอเคพี่ นะครับคิดมือเอาแล้วกัน สองร้อยสี่สิบ อืมสองร้อยแปดสิบ พายแรด องศาตัดศูนย์หกสี่ยี่สิบสี่หกสามสิบแปดนะครับสี่พายส่วนสาม แรด แปดร้อยยี่สิบใช่ไหม อืมพายแรด หนึ่งร้อยแปดสิบ ศูนย์ตัดหกเก้าก็ได้เก้าสองสิบแปดเก้าแปดเจ็ดสิบสองสองสี่ใช่ไหมอ่ะ สี่พาย นะครับ อันนี้หนึ่งหนึ่งสองศูนย์อ่ะเริ่มเยอะละนะครับ เริ่มเยอะแล้วก็โอเค หารร้อยแปดสิบองศานะครับองศาตัดกันใช่ไหมคูณด้วยพายแรดเหมือนเดิม โอเคอ่ะศูนย์ตัดโชองศาตัดโชนะครับ สามได้ไหมไม่ได้เนาะต้องสองอ่ะสองเก้าสิบแปดสองห้าสิบ สองหกห้าสิบหกส่วนเก้าสามไม่ได้อ่ะ ก็ได้เท่านั้นนะครับได้เท่าที่ตัดได้ อ่ะสามสิบเจ็ด นะครับองศาเนาะคูณพายแรด หารร้อยแปดสิบ โอ้โหมีไหนได้ไหมเนี่ย ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร สามสิบเจ็ด เออมันมันคิดไม่ออกว่าหารตัวไหนได้เนาะ ก็ไม่เป็นไรติดมันไป นะครับติดมันอย่างนี้แหละ ไม่ไม่ซีเรียส ห้าสิบสาม นะครับ พายแรด หารร้อยแปดสิบ แล้วมันหารสองก็ไม่ได้หารสามก็ไม่ได้นะเออ ก็ไม่เป็นไรครับก็ติดมันไป เนาะ แต่ไหนทำได้ก็ทำหน่อยอะไรประมาณนี้อ่ะ ร้อยแปดสิบเก้า คูณพายแรดหารร้อยแปดสิบอันนี้ได้ไหมก็น่าจะพอได้อยู่เนาะพี่ว่าสามน่าจะพอได้สามหกสิบแปด สามหกสิบแปดใช่ไหมสามสามเก้าหกสิบสามสาม สองหกสามหนึ่งสามใช่ไหมสามสองหกยี่สิบยี่สิบเอ็ดโอเคได้อยู่ก็ประมาณนี้ยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบพาย อืมสองเจ็ดเก้า นะครับ pi rad หารร้อยแปดสิบ โชโชนะครับ ได้ไหมนะเก้าได้สามได้อยู่เนาะ สามหกสิบแปด สามเก้ายี่สิบเจ็ดใช่ไหมสามสามเก้าสามก็ได้อยู่นะสามสามเก้าสามหนึ่งสามสามสองสามสิบเอ็ดส่วนยี่สิบ อืม นะครับ เออเดี๋ยวพี่อาจจะทิ้งโน้ตไว้นิดนึงนะครับหลังทำเสร็จว่าเอ๊ะพี่ดูยังไงว่ามันหารสามลงตัวเนาะสองมันคงไม่ยากใช่ป่ะสองมันคือเลขคู่ถูกไหม อย่างเช่นอย่างเช่นร้อยแปดสิบอย่างเงี้ยสองหารลงตัวอยู่แล้ว นะครับเนาะหรือว่าพวกเนี้ยพันหนึ่งยี่สิบอย่างเงี้ยพันหนึ่งร้อยยี่สิบมันหารสองลงตัวอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเลขคู่ไง แต่ว่าถามว่าเอ๊ะแล้วมันหารสามลงตัวไหมเอออันนี้มีทริคนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาสอนตอนหลังสุดแล้วกันนะครับ ต้องอดใจรอนะครับ อ่ะสองหนึ่งสาม พายแรด แล้วก็หารร้อยแปดสิบ ตัดตัดตัดปังปังนะครับสามได้อยู่อันนี้สามหารได้เนาะ สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามหนึ่งสามเห็นไหมได้สามหกสิบแปด เห็นไหมมันพอดูได้นะครับว่าเออมันหารลงตัวไหม มันมีทริคเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวมาสอน สี่ห้าหก นะครับ คูณพายแรด หารร้อยแปดสิบ อ่ะตัด อันนี้ได้ไหมเก้าโอเคได้อยู่สามหนึ่งสามใช่ป่ะ สี่ลบสามเหลือหนึ่งสิบห้าสามห้าสิบห้าสามสองหกได้อยู่ นะครับ สามหกสิบแปดนะครับไอ้สองก็ยังได้ สองเท่าไหร่สองเจ็ดสิบสี่เนาะสิบสองสองหก สองสามสิบ ได้ไหมไม่ต่อต่อไม่ได้ละอืมก็เจ็ดสิบหกส่วนสามสิบ ได้แค่นี้นะครับ เก้าเก้าเก้านะครับเนาะ อันนี้ไม่ใช่เว็บพนันนะเนี่ย <laughs> เก้าเก้าเก้าอ่ะดูสิ พายรัดส่วนร้อยแปดสิบ เก้าเนี่ยดูได้แน่นอนเลยใช่ป่ะเออนี่เก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยเก้าสองสิบแปด เออก็ได้เท่านี้เนาะสามได้ไหม อันนี้สามหารลงตัวนะแต่นี้ไม่ได้อืมก็ได้เท่านี้ ร้อยสิบเอ็ดส่วนยี่สิบพาย นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ลองเช็คคำตอบกับพี่ซิว่าเหมือนกันไหมแต่ละข้อนะครับ ถ้ามีข้อไหนผิดก็บอกพี่ด้วยนะคอมเมนต์มานะครับเออ คงจะตอบในคลิปไม่ได้นะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับ หรือถ้ามีตรงไหนสงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับนะพี่ยินดีรับ feedback นะครับทั้ง positive negative นะครับแง่ดีแง่ร้ายนะครับก็ได้หมด นะครับอ่ะลองดู ทีนี้ ขอโน้ตนิดนึงว่า พี่แล้วผมรู้ได้ยังไงว่าสามมันหารลงตัวไหมนะครับอ่ะ คำถามสำคัญ ว่า จะทราบอย่างไร ว่า เลขชุดนี้เนาะ สามหารลงตัว นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขอซูมอินนิดนึงนะ จะได้นี่ ได้ไหมเนี่ย แป๊บนึงนะพี่ขอทำการหดๆอะไรนิดนึงไม่มีพื้นที่ละ อ่าจะทำยังไงครับว่าสามหารลงตัวไหมหลักการคืออย่างนี้ง่ายมาก นะครับ นำเลข แต่ละหลัก มาบวกกันให้หมดนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ลองหารด้วยสาม แค่นั้นเลย ถ้าลงตัว ก็แสดงว่า เลขชุดนั้นหารสามลงตัว แค่นั้นเลย นะครับเนาะ อ่ะยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างว่าไอ้ step พวกนี้มันมาไงนะครับพี่ยกตัวอย่าง อย่างเช่น สามเจ็ดสองเลยกันมั่วๆขึ้นมาเลยนะเฮ้ยมันเหมือนแบบ เอ๊ะหารสามลงตัวหรือเปล่าเนาะนะครับอ่ะ ก็ลองมาทำก็เอาสามมาบวกเจ็ดบวกสองเห็นปะก็คือเอาเลขแต่ละหลักบวกกันเลย สามเจ็ดสองเห็นไหม นะครับบวกได้เท่าไหร่ สามบวกเจ็ดเป็นสิบสิบบวกสองเป็นสิบสองแล้วสิบสองหารสามเป็นไงลงตัวปะ ลงตัว สามสี่สิบสอง ลงตัว ดังนั้นไอ้ที่ลงตัวอยู่แล้วอ่ะไม่เชื่อลองสามเจ็ดสองหารสาม สามหนึ่งสามครับสามหนึ่งสามสามสองหกทดเท่าไหร่สี่ลบหกหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ได้ร้อยยี่สิบสี่ เนี่ยลงตัวแล้วได้ปะร้อยยี่สิบสี่พอดีเป๊ะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ถือเป็นเกร็ดความรู้นะครับเนาะก็โน้ตไว้นะครับประมาณนี้เนาะอย่าลืมเช็คคำตอบพวกนี้ด้วยเนาะนะครับถ้าเสร็จแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้